ยืนยันแล้ว Galaxy A25 มาพร้อม Android สิบสี่ และ One U I หก ทาง Samsung ได้เปิดตัว Galaxy A ยี่สิบสี่ ไปหลายเดือนแล้วนะครับ ล่าสุด Galaxy A ยี่สิบห้า รุ่นที่มาสานต่อก็มีลุ้นจะเปิดตัวเร็วๆนี้เช่นกันครับ โดยมีการยืนยันอีกครั้งแล้วว่าจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการรุ่นล่าสุดอย่าง Android สิบสี่ พร้อมทับด้วย One U I หก ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ สำหรับ One U I หก ในตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการเป็นเบต้า และอีกไม่นานก็จะปล่อยตัวเต็มให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตกันแล้วก่อนสิ้นปีครับ โดยในปีหน้าและสมาร์ทโฟนรุ่นต่อๆไปของ Samsung ก็คาดว่าจะมาพร้อมกับ Android สิบสี่ แต่แกะกล่องเลยครับ
ตั้ง
สำหรับ Galaxy A ยี่สิบห้า เคยถูกทดสอบผ่านทาง Geekbench แล้ว ที่ระบุว่าจะรันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ โดยสเปคหลักที่ใช้จะเป็นชิปประมวลผล Exynos หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ให้ ซี พี ยู แกนหลักเป็น Cortex เอ เจ็ดสิบแปด มีแรม แปด กิก และคาดว่าจะได้กล้องหลังความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลด้วยครับ